แนวโน้มตลาดคริปโตในอนาคตและการปรับพอร์ตการลงทุน แนวโน้มของตลาดคริปโตในอนาคตคาดว่าจะเติบโตอย่างมาก ด้วยหลายปัจจัยที่ส่งเสริมการใช้งานและการลงทุนในวงกว้างมากขึ้น หนึ่ง การเติบโตของบิตคอยน์และสถาบันการเงินบิตคอยน์ได้รับความสนใจอย่างมาก จากสถาบันการเงินทั่วโลกเช่น BlackRock ที่มีการลงทุนใน Bitcoin อี ที เอฟ ซึ่งส่งเสริมการยอมรับและความเชื่อมั่นในสินทรัพย์ดิจิทัลหลายฝ่ายคาดว่า Bitcoin จะมีศักยภาพพุ่งถึง แปดหมื่น ดอลลาร์ เนื่องจากแนวโน้มของตลาดอนุพันธ์ที่แข็งแกร่ง และการสนับสนุนจากสถาบันใหญ่ๆ การเลือกตั้งในสหรัฐอาจกระตุ้นความสนใจและการไหลเข้าของเงินทุนสู่ Bitcoin เพิ่มขึ้นอีกเช่นกัน สอง การใช้ Stablecoins และโทเค็นสินทรัพย์โลกจริง Real World Assets อาร์ ดับเบิลยู เอส Stablecoins ที่รองรับโดยสินทรัพย์ในโลกจริง และการพัฒนาโทเค็นประเภทนี้ในภาค DeFi จะมีบทบาทสำคัญในตลาดการทำโทเค็นสินทรัพย์โลกจริงเช่นหุ้นพันธบัตรและอสังหาริมทรัพย์ ช่วยเพิ่มสภาพคล่องและลดต้นทุนการทำธุรกรรมในระบบเศรษฐกิจคริปโตได้มากขึ้น ซึ่งแนวโน้มนี้ยังดึงดูดนักลงทุนที่ต้องการผลตอบแทนที่คงที่จากสินทรัพย์ดิจิทัล สาม การเติบโตของการยอมรับทั่วโลกอัตราการยอมรับคริปโตทั่วโลกคาดว่าจะเกิน แปดเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันยี่สิบห้า โดยมีสถาบันการเงินเข้ามาช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือ และสนับสนุนตลาดคริปโตในช่วงเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน เช่นนี้บิตคอยน์กลายเป็นเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงทางเศรษฐกิจ เฮด มากขึ้น คำแนะนำสำหรับการปรับพอร์ตการลงทุน เพิ่มสินทรัพย์คริปโตที่มีมูลค่าคงที่พิจารณาใช้ Stablecoin และสินทรัพย์ที่สร้างผลตอบแทน จากสินทรัพย์ในโลกจริงเพื่อรักษาความเสี่ยงและเพิ่มความคงที่ในพอร์ต กระจายการลงทุนใน บี ที ซี และ อี ที เอช การกระจายพอร์ตในสินทรัพย์หลักเช่น Bitcoin และ Ethereum ยังมีความสำคัญเนื่องจากทั้งสองได้รับการสนับสนุนจากสถาบันและโครงสร้างพื้นฐานที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ลงทุนในโปรเจกต์ DeFi และโทเค็นสินทรัพย์โลกจริงหากคุณยอมรับความเสี่ยงใน DeFi การลงทุนในโครงการที่ใช้โทเค็นสินทรัพย์โลกจริงหรือ DeFi ที่เน้นความโปร่งใสจะมีโอกาสเติบโตสูง สรุปแล้วแนวโน้มตลาดคริปโตในอนาคตมีศักยภาพการเติบโตในทุกส่วน ตั้งแต่ Bitcoin ไปจนถึงโทเค็นที่ครอบคลุมสินทรัพย์ในโลกจริงการปรับพอร์ตเพื่อรวมสินทรัพย์ที่มีเสถียรภาพและกระจายความเสี่ยง จึงเป็นกลยุทธ์ที่เหมาะสม การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวคุณเอง ในอนาคตอันใกล้ตลาดคริปโตจะยังคงเป็นโอกาสสำคัญสำหรับการเติบโตของการลงทุน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Bitcoin และโปรเจกต์ที่นำเสนอโทเค็นสินทรัพย์โลกจริง Real World Assets และโทเค็น Stablecoins ที่มีศักยภาพในการเสริมสภาพคล่องในไตนาหากคุณพร้อมที่จะเริ่มต้น หรือเพิ่มการลงทุนคริปโตของคุณให้กับพอร์ตของคุณเริ่มได้ง่ายๆ เพียงเปิดบัญชีกับ Exness ซึ่งมีค่าคอมมิชชั่นต่ำสุดและรีเบตสูงสุด ศูนย์จุดเจ็ดสอง สำหรับบัญชี Standard และ Cent หรือ ศูนย์จุดห้าหกสองห้า สำหรับบัญชี Pro Zero Raw ติดตามเราเพื่อรับข่าวสารและการวิเคราะห์ตลาดคริปโตแบบเจาะลึก YouTube ตามผมลงทุนคริปโต Facebook ตามผมลงทุนคริปโต TikTok ตามผมลงทุนคริปโต เข้าร่วมและเติบโตไปกับตลาดคริปโตในอนาคตได้แล้ววันนี้ จรวด